งัวนะครับโอ้โหตีนงัวไฟลุกๆเลยนะครับ เผานะครับ เมนูทำอะไรคะ
ต้ม
ฮะ
ต้ม
มือแรงที่ต้มบ่
แค่ไหนเราก็ต้มไปเลย
นี่ เชฟด้วยนะนี่เชฟด้วยนะนี่อู้อันนี้คือขั้นตอนการทุบ ทุบเล็บบ่จ้ะ
ทุบเล็บ
อ๋อเบิ้ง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 หามาเบิ้งขั้นตอนการทุบ อันนี้มือมือย่างอันนี้พัดลมพร้อมเนี่ยนะมือย่างมือเผา อันนี้ก็ทุบ ทุบให้เล็บมันออก
มันบ่ทันได้นั่นปะบ่ทันได้พอปะ
เนี่ย
อันนี้สุกปะ
อืม
เอาเลย
มันบ่ทันได้ออกปะ
ทุบบ่ออก
ออกแล้ว
อันนี้คือถอดเล็บเลยถอดออก
ผมตะกรุดเตีย
ถอดเล็บเรียบร้อยแล้วนั่นนะเนี่ยนี่คือการถอดถอดออกมาแล้วจะเป็นเช่นนี้นะเนี่ย
ตอนนี้เราไฟลวดขัดอีกเท่านึง
ใส่ลวกอีกคัดอีกมาเบิ่งเชฟกันนะครับ เชฟเตรียมต้มเลยนะโอ้น่ะ ทางนั้นไฟลุก มือทุบมือย่าง มือปรุงพ่อครัวเด้น่ะ นี่ก่อนน่ะอืมต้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 ม
ใส่เกลือหน่อย
อืมใส่เกลือครับ ใส่เกลือ เชฟเป็นผู้ช่วยเชฟ
เขาลวดเลยสิขัดอ่ะต้องคอยลวดนะขัดดี
นี่ต้องล้างและขัดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปต้ม
ต้องคอยขัดก็ดี
เชฟสองเชฟ เชฟนั่นน่ะ เชฟไม่ได้รุ่นเดอะเลยน่ะ ดูจากสีผมละ นี่คือตีนงัวนะครับ นี่คือถอดเล็บแล้วนะโอ้ถอดแล้วนิ่มใช่ปะถอดเล็บแล้วไหมนิ่มมือมาอืมครับ เมนูวันนี้สันวาแต่แซ่บว่ะ
นะไปพา
ต้มตีนงัวชิ้นใหญ่เอาเดี๋ยวพาก่อนโอ้มีเจ้าคือคมดีใช่ปะพาไงปะนั่นดิคือแพง
โอ้ก็พาไงแล้วเป็นหมองอยู่เนาะเนาะพาไงเนาะ
นี่ผ่า
นี่พายากเลย
ผ่าออกมาแล้วนะครับ
แนวทางใครง่ายๆนึง
อืม
อืม
อืมอืมไม่ได้สับกระดูกเนาะมันเป็นของไผของมันอยู่เนาะ
เขาเสียง มันมองแซ่บอ่ะ
อืมเป็นของไผของมันอยู่เนาะ
จะแซ่บแท้ปะ แต่แซ่บเนาะ
อืมอืม
หอมอ่ะหอมหอมมันหอมงัวเผาเผาไฟอ่ะ
หอมดอก
อื้อหือโอ้โห
ไม่อย่างแน่ด้วยหัน
เสียนวะ
ใส่บ่พี่อะใส่เลยบ่
ใช่ใช่
ใส่หม้อ
เฮ็ดน้ำพริกด้วย
เสีย
อืม
เพียใส่น้ำจิ้มนี่คือถุงเพียนะครับ
เฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดเฮ็ดน้ำพริกจิ้มเด้
เสีย
อืม
ต้องไปใส่ตู้เย็นไว้
อืม
นี่ได้แบบพาไง อันนี้ก็ได้ซับ
อ๋อมาไง
อืม
ไม่ใช่ครับอืมอืม
นั่นเหรอโอ
ไม่ปลายากนะ
้
ให้มาครับเดี๋ยวนี้
ก็อยากให้ลูกมันมาแล้วเนาะ
น้ำเดือดนะครับ
น้ำนั่นก็หนีบ่ทันแล้ว
นี่นะครับใส่นะครับวันนี้นะครับ เจ็บปวดอยู่ก็ยังเป็นครัวนะครับ อืม จุ่มลงไปเลยนะครับ จุ่มลงไปเลยไม่อยากกินอันนี้มันก็เดือดเนี่ยมันพุ่งมาทุกแพ้มันเดือดแล้วนะเดือดแล้วนะครับ ปิดฝานะครับ ตอนนี้ก็ปิดฝานะ
ต้มไก่ต้มไก่ซะเป็นลาดว่าบ่แม่นคนป่วยกูหรือเป็นผู้ต้มกิน
เอาคือบ่ปิด
เป็นผู้แล่นหาของมันเป็นคนป่วยซะ
เอาฝามาปิดเลยครับ ปิดฝาไหมตัวแพ้อืมที่เดือดเดือด ปิดฝาแล้วครับ รอชมตอนเปิด.